คุณแม่ครับ ต่อจากนี้ไปถ้าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ต้องจ่ายค่าเช่านะครับน้ำเสียงเย็นชาของธนาลูกชายคนเดียวของฉันราวกับมีดแหลมที่ทิ่มแทงเข้ามาในหัวใจสริตาลูกสะใภ้ของฉันนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาราคาแพงด้วยท่าทีหยิ่งโสค่าเช่าเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะคะส่วนค่าไฟค่าน้ำค่าอาหารแล้วก็ของใช้ในบ้านต่างๆก็จ่ายแยกต่างหากเหมือนเดิมเสียงของเธอราบเรียบเหมือนกำลังอ่านบิลค่าใช้จ่ายสิบล้านบาท ฉันใช้เงินมรดกทั้งหมดที่เกษมสามีของฉันทิ้งไว้ให้สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาแต่ตอนนี้กลับถูกเรียกเก็บค่าเช่าในบ้านของตัวเองแท้ๆแต่นี่มันบ้านที่แม่สร้างนะฉันเถียงเสียงสั่นถึงจะอย่างนั้นแต่นี่ก็คือบ้านของพวกเราถ้าไม่พอใจก็ย้ายออกไปสิคำพูดของลูกชายช่างเลือดเย็นเหลือเกินสำหรับหญิงชราวัยหกสิบแปดปีอย่างฉันไม่มีทางหาเงินเดือนละ ห้าหมื่น บาทมาจ่ายได้แน่นอน ฉันรู้ดีว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาคือการขับไล่ฉันออกจากบ้านหลังนี้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาฉันถูกใช้งานเยี่ยงคนรับใช้เงินบำนาญเกือบทั้งหมดถูกเอ หาไปเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านและสุดท้ายก็มาถึงการเรียกร้องค่าเช่าแต่พวกเขายังไม่รู้ ว่าฉันมีไพ่ตายซ่อนอยู่ความรู้เรื่องสัญญาที่สามีเคยสอนไว้และหลักฐานชิ้นสำคัญที่ฉันแอบรวบรวมมาตลอดหนึ่งปีนี้ได้สิ แม่จะย้ายออกจากบ้านให้ตามที่พวกเธอต้องการแต่ก่อนหน้านั้นพวกเธอจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำกับแม่อย่างสาสม ฉันชื่ออรัญญาอายุหกสิบแปดปีเป็นเวลาสองปีแล้วที่เกษมสามีของฉันจากไปอย่างไม่มีวันกลับสวัสดีค่ะคุณเกษมทุกเช้าวันใหม่ของฉันจะเริ่มต้นด้วยการไหว้หิ้งพระและรูปถ่ายของสามีที่ตั้งอยู่เคียงกัน ฉันอาศัยอยู่ในทาวน์เฮาส์เก่าสองชั้นอายุกว่าสามสิบปีในย่านบางพลัดค่าเช่าเดือนละ หกพัน บาทซึ่งถือว่าไม่แพงและเพียงพอสำหรับคนวัยเกษียณที่ใช้ชีวิตอยู่กับเงินบำนาญอย่างฉันไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงินเก็บหรอกนะแต่ฉันยึดมั่นในหลักการประหยัดอดออมที่สามีพร่ำสอนเสมอมาเขาเป็นพนักงานธนาคารที่รอบคอบและมีวินัยทางการเงินอย่างยิ่ง ฉันมักจะไปเดินตลาดสดใกล้บ้านเพื่อซื้อของลดราคาในช่วงเย็นและจดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดทุกบาททุกสตางค์นั่นคือกิจวัตรประจำวันอันแสนสงบของฉัน ธนาลูกชายคนเดียวของฉันอายุสามสิบห้าปีเป็นพนักงานบริษัทเอกชนธรรมดาธรรมดาที่มีรายได้ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อเดือนส่วนสริตาลูกสะใภ้ของฉันอายุสามสิบสองปีทำงานพาร์ทไทม์และมีหลานสาวที่น่ารักชื่อมณีอายุแปดขวบปกติแล้วเราจะติดต่อกันแค่เดือนละครั้งซึ่งฉันก็เข้าใจได้ว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้คงจะมีภาระหน้าที่มากมาย จุดเปลี่ยนของชีวิตฉันเกิดขึ้นหลังจากที่สามีจากไปได้หนึ่งปีเรียนคุณอรัญญาครับเอกสารเรียบร้อยแล้วครับเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันยื่นเอกสารชุดหนึ่งให้ฉันไม่ได้เห็นตัวเลขในนั้นฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเงินประกันชีวิตสิบล้านบาทและเงินเก็บจากการทำงานรวมกับเงินบำเหน็จบำนาญอีกห้าล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นสิบห้าล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากกว่าที่ฉันคาดไว้หลายเท่านักคุณเกษม ทำไมถึงทิ้งไว้ให้มากมายขนาดนี้คะสามีของฉันเป็นคนใช้เงินเป็นแต่ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าเขาจะเก็บออมไว้ให้ฉันมากถึงเพียงนี้หัวใจของฉันพองโตด้วยความรักและความขอบคุณ แต่เรื่องน่าแปลกก็เกิดขึ้นหลังจากที่ฉันจัดการเรื่องมรดกเสร็จสิ้นได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ความถี่ในการติดต่อจากธนาก็เพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตแม่ครับสบายดีไหมอยู่คนเดียวไหวหรือเปล่าจากที่เคยโทรมาเดือนละครั้งกลายเป็นสัปดาห์ละสามครั้งสริตาเองก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเธอโทรมาคุยด้วยน้ำเสียงหวานหูคุณแม่คะมีอะไรให้ริต้าช่วยบอกได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจในตอนนั้นฉันรู้สึกดีใจอย่างสุดซึ้งที่ลูกๆเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกอบอุ่นของสายใยครอบครัวทำให้หัวใจที่เคยแห้งเหี่ยวของฉันกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง แล้วในบ่ายวันอาทิตย์วันหนึ่งธนากับสริตาก็พามณีมาเยี่ยมฉันที่บ้านแม่ครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาธนาพูดด้วยสีหน้าจริงจังผมเป็นห่วงแม่นะที่ต้องมาอยู่บ้านเก่าๆแคบๆแบบนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยบ่นเรื่องบ้านของฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่การที่ลูกชายแสดงความเป็นห่วงก็ทำให้ฉันรู้สึกปลื้มใจสริตารีบพูดเสริมขึ้นมาเรามาสร้างบ้านอยู่ด้วยกันดีไหมคะคุณแม่มานีก็กำลังจะโตแล้วริต้าอยากให้แกได้เติบโตในบ้านที่มีสวนกว้างๆได้วิ่งเล่นอย่างมีความสุขมานีอยากอยู่กับคุณย่าค่ะรอยยิ้มไร้เดียงสาของ หลานสาวทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวอย่างรุนแรงการได้ใช้ชีวิตอยู่กับหลานรักทุกวันคือความสุขที่ฉันโหยหามาตลอด มันเป็นความฝันอันสูงสุดของคนเป็นย่า แถวรังสิตคลองสามตอนนี้มีโครงการบ้านจัดสรรดีๆเยอะเลยครับถ้ามีงบสักสิบล้านก็น่าจะได้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสวยๆพร้อมสวนกว้างๆเลยนะครับทนายหยิบโบรชัวร์โครงการบ้านขึ้นมาให้ดูในนั้นเต็มไปด้วยภาพบ้านสวยในบรรยากาศร่มรื่นซึ่งเป็นย่านชานเมืองที่ฉันกับสามีเคยฝันอยากจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่นเราจะทำห้องส่วนตัวให้คุณแม่ด้วยนะคะรับรองว่ามีความเป็นส่วนตัวแน่นอนค่ะสริตาพูดพลางยิ้มหวานฉันตัดสินใจในทันทีโดยไม่ลังเลการได้อยู่กับมานีทุกวันมันเหมือนฝันเลยลูกไม่ยินดีช่วยเต็มที่ อย่างไรก็ตามด้วยความที่สามีของฉันเป็นพนักงานธนาคารเขาจึงสอนให้ฉันเป็นคนรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาเสมอการให้เงินช่วยเหลือจำนวนมากถึงสิบล้านบาท ฉันจึงยืนกรานที่จะทำสัญญากู้ยืมเงินเพื่อการก่อสร้างขึ้นมาอย่างเป็นทางการเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะลูกถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันแต่เรื่องเงินทองก็ควรจะทำให้ชัดเจนทนายยิ้มเจือนๆแต่ก็ยอมทำตามแต่โดยดีในสัญญาระบุเงื่อนไขสำคัญว่าเงินกู้จำนวนนี้มีเงื่อนไขว่าผู้กู้จะต้องให้ผู้ให้กู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวร่วมกันตลอดไปซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะเรากำลังจะสร้างบ้านเพื่ออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว หกเดือนต่อมาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดสี่ห้องนอนพร้อมสวนสวยก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ในย่านรังสิตมันคือบ้านในฝันอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณแม่เลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะสริตาและธนาก้มหัวขอบคุณฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจของฉันเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขการได้ทำประโยชน์ให้ครอบครัวคือที่สุดของความปรารถนาแล้วฉันย้ายออกจากทาวน์เฮาส์เก่าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่รอคอยพวกเขาจัดห้องนอนขนาดแปดเสือแบบญี่ปุ่นให้ฉันซึ่งก็ดูกว้างขวางและเป็นส่วนตัวดีเย้ ได้อยู่กับคุณย่าแล้วใบหน้าที่เปี่ยมสุขของมานีทำให้ฉันรู้สึกว่าเงินสิบล้านบาทที่จ่ายไปนั้นคุ้มค่าที่สุด เดือนแรกผ่านไปอย่างมีความสุขเหมือนฝันฉันตื่นเช้ามาทำอาหารเช้าให้มณีและส่งเธอไปโรงเรียนตกเย็นก็คอยต้อนรับเธอกลับบ้านนี่คือชีวิตครอบครัวที่ฉันวาดภาพไว้แต่แล้วเมื่อเข้าสู่เดือนที่สองการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็เริ่มเกิดขึ้นคุณแม่คะวันนี้ริต้าฝากทำอาหารเช้าหน่อยได้ไหมคะพอดีต้องรีบเตรียมของให้มานีไปโรงเรียนคำขอของสริตาในตอนแรกเป็นเพียงครั้งคราวแต่ไม่นานมันก็กลายเป็นหน้าที่ของฉันทุกวันทั้งมื้อกลางวันมื้อเย็นรวมถึงการทำข้าวกล่องให้ธนาก็ตกเป็นของฉันโดยปริยายก็คุณแม่ทำอาหารอร่อยนี่คะ มืออาชีพเลยเธอมักจะพูดเยาะฉันเสมอ ไม่นานนักทั้งการซักผ้าทำความสะอาดบ้านดูแลสวนและเตรียมของให้มานีไปโรงเรียนก็กลายเป็นความรับผิดชอบของฉันทั้งหมดแม้กระทั่งห้องนอนของลูกชายกับลูกสะใภ้พวกเขาก็อ้างว่าไหนๆก็ทำแล้วก็ช่วยทำให้ด้วยเลยนะคะคุณแม่สี่เดือนต่อมาก็มีคำขอใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแม่ครับช่วยจ่ายค่าไฟค่าน้ำครึ่งหนึ่งได้ไหมฉันรู้สึกประหลาดใจกับคำขอของธนาก็แม่ก็ใช้ด้วยนี่ครับเขาให้เหตุผลบ้านใหม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทำให้ค่าไฟต่อเดือนสูงถึง สามพัน บาทแม้ฉันจะพยายามประหยัดเต็มที่แต่ก็ต้องมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายครึ่งงหนึ่งของทั้งบ้านเมื่อฉันทำท่าจะปฏิเสธสีหน้าของธนาก็เปลี่ยนไปทันทีนี่แม่ไม่รักพวกเราเหรอครับเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเหรอคำพูดนั้นทำให้ฉันเถียงไม่ออก หกเดือนผ่านไปคำขอที่หนักหนากว่าเดิมก็มาถึงคุณแม่คาริต้าอยากจะเปลี่ยนรถใหม่แค่อยากจะขอให้คุณแม่ช่วยผ่อนให้เดือนละ แปดพัน บาทได้ไหมคะสริตาพูดขึ้นมาลอยๆเดี๋ยวเราก็ใช้รถคันนี้พาคุณแม่ไปหาหมอด้วยนะคะเธอยังอ้างเหตุผลเรื่องสุขภาพของฉันมาประกอบแถมยังขอให้ฉันช่วยจ่ายค่าประกันรถยนต์อีกเดือนละ สองพัน บาท โดยอ้างว่าเป็นรถของครอบครัวแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังใช้สมาร์ทโฟนก็บังเอิญเห็นโพสต์ของสริตาในโซเชียลมีเดียเป็นรูปถ่ายรถคันใหม่ป้ายแดงพร้อมกับแคปชั่นว่ามีความสุขจังที่ได้ตอบแทนบุญคุณแม่สาม นี่ฉันรู้สึกสับสนในใจอย่างบอกไม่ถูก แปดเดือนต่อมา ในที่สุดเรื่องค่าอาหารก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดแม่ครับช่วยเรื่องค่าอาหารด้วยนะเงินเดือนผมคนเดียวไม่พอจริงๆธนาขอให้ฉันรับผิดชอบค่าอาหารและของใช้ในบ้านของคนทั้งสี่คนซึ่งตกเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทพวกเขาอ้างว่าเป็นค่าใช้จ่ายของทุกคนในครอบครัวแต่กลับเรียกร้องให้ซื้อแต่วัตถุดิบราคาแพงเนื้อถูกๆมันไม่ดีต่อพัฒนาการของมานีนะคะโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์อยากให้แกได้กินของดีๆค่ะสริตาว่าแม้กระทั่งอาหารที่ฉันทำก็ยังถูกวิจารณ์ว่ารสชาติจัดไปบ้างปริมาณเยอะไปบ้างพอฉันจะปฏิเสธก็จะถูกสวะ นกลับมาว่าไม่นึกถึงหลานเลยเหรอคะไม่รักหลานเหรอคะ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุดคือความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปของมานีจากเด็กที่เคยติดย่าแจตอนนี้เธอกลับเริ่มตีตัวออกห่างคุณแม่บอกว่าไม่ต้องฟังที่คุณย่าพูดก็ได้ค่ะคำพูดไร้เดียงสาของหลานสาวกรีดลึกลงไปในใจฉันของเล่นที่ฉันซื้อให้ก็ถูกริบไปโดยอ้างว่าไม่เหมาะสมกับนโยบายการเลี้ยงดูวันหนึ่งมานีหกล้มจนหัวเข่าทะเลาะขณะที่ฉันกำลังจะทำแผลให้สริตาก็รีบวิ่งเข้ามามานีแค่อยากให้คุณย่าทำแผลแบบโบราณโบราณนะลูกเดี๋ยวแม่ฆ่าเชื้อให้อย่างดีเธอปฏิบัติกับฉันราวกับว่าฉันเป็นตัวเชื้อโรคมานีเองก็ทำหน้าลำบากใจ นอกจากนี้แม้แต่เพื่อนของฉันจะมาเยี่ยมที่บ้านก็ถูกปฏิเสธโดยอ้างว่าจะรบกวนเวลาของครอบครัวการเข้าร่วมกิจกรรมของผู้สูงอายุในหมู่บ้านก็ถูกจำกัดบ้านช่องก็มีงานตั้งเยอะแยะยังจะออกไปเที่ยวเล่นอีกเหรอคะถ้าคุณแม่ไม่อยู่แล้วใครจะทำงานบ้านล่ะคะทั้งๆที่ฉันต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อเตรียมทุกอย่างแต่ก็ยังถูกตำหนิและและห้องนอนของฉันก็ถูกยึดไปริต้าอยากจะทำเป็นห้องอ่านหนังสือให้มานีนะคะพอดีแกต้องใช้สมาธิในการเรียนสุดท้ายฉันต้องย้ายไปอยู่ในห้องเก็บของขนาดสี่เสื่อซึ่งทั้งเล็กแคบและมีหน้าต่างบาร์ หน้าเล็กๆเพียงบานเดียวแม้แต่อยู่ในห้องนั่งเล่นก็ยังถูกบ่นว่าเสียงทีวีดังเกินไปคุณแม่คะมานีต้องใช้สมาธิทำการบ้านช่วยดูทีวีหลังสามทุ่มได้ไหมคะทำให้ฉันอดดูละครพีเรียดช่วงเย็นซึ่งเป็นความบันเทิงอย่างเดียวของฉัน เท่านั้นยังไม่พอแม้แต่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับบ้านเกิดของสริตาก็ยังถูกผลักภาระมาให้ฉันโดยอ้างว่าเป็นครอบครัวเดียวกันค่าเดินทางไปกลับ สี่พัน บาทค่าอาหารระหว่างทางค่าของฝากพ่อแม่ของสริตารวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่าเล่าเรียนพิเศษของมานีเดือนละ หกพัน บาทก็ถูกอ้างว่าเป็นของขวัญจากคุณย่าและการลงทุนเพื่อการศึกษาทั้งเปียโนภาษาอังกฤษแล้วก็ลูกคิดทั้งหมดนี้จำเป็นสำหรับอนาคตของมานีนะคะถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักจากคุณย่านะคะเมื่อฉันพยายามจะปฏิเสธธนาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแม่ครับ ไม่ห่วงอนาคตหลานเลยเหรอแค่ค่าเรียนของหลานยังให้ไม่ได้เนี่ยถือว่าเสียชาติเกิดที่เป็นย่านะในขณะที่โซเชียลมีเดียของสริตากลับเต็มไปด้วยรูปของมานีขณะเรียนพิเศษพร้อมแคปชั่นว่าการให้ลูกได้ทำทุกอย่างที่อยากทำคือหน้าที่ของคนเป็นพ่อแม่ราวกับว่าพวกเขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือพวกเขาเริ่มเข้ามาก้าวก่ายเรื่องเงินบำนาญของฉันคุณแม่คะเงินบำนาญได้เดือนละเท่าไหร่เหรอคะพอจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วคงเหลือไม่เยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวบอกยอดที่แน่นอนให้ริต้าด้วยนะคะการที่พวกเขาเริ่มเล็งเงินบำนาญของฉันทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัวอย่างจับใจ และแล้วหนึ่งปีหลังจากย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ช่วงเวลาแตกหักก็มาถึงแม่ครับผมมีเรื่องจะคุยด้วยธนาและสริตาเรียกฉันไปพบอย่างเป็นทางการสีหน้าของทั้งคู่เย็นชาแตกต่างจากที่เคยเป็นโดยสิ้นเชิงแววตาของพวกเขาราวกับกำลังมองคนแปลกหน้าต่อจากนี้ไปถ้าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ต้องจ่ายค่าเช่านะครับคำพูดของธนาทำให้ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองค่าเช่าเดือนละห้าหมื่นบาท ส่วนค่าไฟค่าอาหารแล้วก็ของใช้ในบ้านก็จ่ายแยกต่างหากเหมือนเดิมนะคะสริตาอธิบายอย่างเยือกเย็นในมือของเธอมีเครื่องคิดเลขและกระดาษที่เต็มไปดด ห้วยตัวเลขเดี๋ยวก่อนนะแต่นี่มันบ้านที่แม่ใช้เงินสิบล้านสร้างขึ้นมานะก็ขอบคุณครับสำหรับเงินสิบล้านแต่เรื่องอยู่มันคนละเรื่องกันฉันไม่เข้าใจเลยแต่เราสร้างบ้านหลังนี้เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอเรื่องนั้นกับเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกันธนาพูดตัดบทอย่างไม่ใยดีแม่อายุหกสิบแปดแล้วนะเลิกทำตัวเป็นภาระให้ลูกหลานได้แล้วไปดูบ้านพักคนชราที่อื่นสิค่าแรกเข้ากับค่าบริการรายเดือนแพงกว่าที่พวกเราเรียกเก็บตั้งเยอะใช้แค่เดือนละห้าหมื่นนี่ถือว่าถูกมากแล้วสริตาเสริม ฉันเถียงด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่แม่จะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนกันเงินบำนาญแค่เดือนละสองหมื่นก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วนั่นมันเรื่องที่แม่ต้องไปคิดเองถ้าไม่พอใจก็ย้ายออกไปคำพูดที่โหดร้ายของลูกชายทำให้ฉันพูดอะไรไม่ออกย้ายออกไป แล้วจะให้แม่ไปอยู่ที่ไหนนั่นก็เรื่องของแม่เหมือนกันไม่เกี่ยวกับพวกเราสริตาตอกย้ำแม่ก็ยังมีเงินมรดกเหลืออีกไม่ใช่เหรอคะห้าล้านบาทนั่นนะก็เอามาใช้สิในที่สุดหน้ากากของพวกเขาก็ถูกกระชากออกพวกเขาต้องการทรัพย์สินทั้งหมดของฉันแต่นั่นมันเงินเก็บสำหรับบั้นปลายชีวิตของแม่นะก็ตอนนี้ไงคะคือบั้นปลายชีวิตของคุณแม่ นับจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ตกต่ำลงยิ่งกว่าเดิมแม้แต่การใช้ห้องครัวก็ถูกจำกัดจะออกไปซื้อข้าวกินข้างนอกหรือจะซื้อข้าวกล่องมาก็ได้พวกเขาสั่งแต่กลับยังคงบังคับให้ฉันทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมแถมยังสั่งห้ามไม่ให้ออกไปไหนโดยไม่จำเป็นเผื่อหนีไปหรือเอาเรื่องไปพูดให้คนอื่นฟังจะยุ่งยากพอฉันปฏิเสธก็จะถูกโจมตีว่าไม่รักครอบครัวไม่รู้จักบุญคุณคุณแม่คะรู้ไหมว่าพวกเราต้องอดทนแค่ไหนที่จริงเราอยากอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกแต่ที่ต้องยอมให้อยู่ด้วยก็เพราะสงสารหรอกนะแม่ครับพูดตรงๆนะผมก็อยากอยู่ หนังเงียบๆกับลูกกับเมียเหมือนกัน แต่ที่ทนอยู่เนี่ยก็เพราะอยากจะกตัญญูกตัญญูงั้นเหรอ การกระทำแบบนี้เรียกว่ากตัญญูได้อย่างไร ฉันได้แต่ขังตัวเองอยู่ในห้องเก็บของและร้องไห้ตามลำพังนี่น่าหรือคือครอบครัว บ้านที่ฉันสร้างด้วยเงินสิบล้านบาทแต่กลับถูกเรียกเก็บค่าเช่าเดือนละห้าหมื่นทั้งที่พวกเขาก็รู้ดีว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายแน่นอน ฉันต้องกินข้าวคนเดียวทุกมื้อถ้าอยากจะร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวก็ไปจ่ายค่าเช่ามาก่อนทุกวันของฉันคือการนั่งกินข้าวกล่องร้านสะดวกซื้อในห้องเก็บของที่มืดและอับชื้นหญิงชราวัยหกสิบแปดที่ต้องมาเจอเรื่องน่าสังเวชในบ้านที่ตัวเองสร้างฉันกำลังถูกบีบให้จนมุมแต่ฉันไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ฉันนึกถึงคำสอนของสามีเกี่ยวกับความสำคัญของสัญญา คืนหนึ่งขณะที่ฉันลุกไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากห้องนั่งเล่นฉันแอบอยู่หลังมุมกำแพงและเงี่ยหูฟังเธอคิดว่าแม่จะจ่ายค่าเช่าจริงๆเหรอไม่มีทางหรอกเสียงหัวเราะแหลมสูงของสริตาดังขึ้นนั่นแหละคือเป้าหมายของเราถ้าจ่ายไม่ไหวก็ส่งไปอยู่บ้านพักคนชราซะน้ำเสียงเย็นเยียบของธนาทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบได้ทั้งบ้านฟรีๆแถมยังมีคนใช้ฟรีๆมาหนึ่งปีเต็มคุณแม่นี่มันโง่จริงๆเลยนะแค่เอาคำว่าเพื่อครอบครัวมาอ้างก็ยอมทำทุกอย่างมือของฉันสั่นเทาขณะที่หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมากดอัดเสียงสะ วนเงินที่เหลืออีกห้าล้านก็แค่บอกว่าจะเอาไปจ่ายค่าบ้านพักคนชราเดี๋ยวแกก็ยอมควักออกมาเองแหละพอได้เงินมาครบเมื่อไหร่เราก็ตัดขาดกับแม่ไปเลยดีเหมือนกันมานีจะได้ไม่ต้องมีคุณย่าน่ารำคาญคอยบงการชีวิตหัวใจของฉันแหลกสลายด้วยความโกรธและความเสียใจทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่พวกเขาวางไว้ความรักความห่วงใยที่ฉันเคยได้รับมันเป็นเพียงแค่การแสดงละครฉากใหญ่เท่านั้น เมื่อกลับมาถึงห้องฉันมองไปที่รูปถ่ายของสามีและพึมพำกับตัวเองคุณเกษมคะฉันมันโง่จริงๆแต่ยังไม่สายเกินไปใช่ไหมคะสามีของฉันเคยทำงานธนาคารและจัดการเรื่องสัญญามานับไม่ถ้วนเขาเคยสอนฉันเกี่ยวกับความสำคัญของสัญญาและหลักฐานถึงเวลาแล้วที่ฉันจะนำคำสอนของเขามาใช้ วันรุ่งขึ้นฉันเริ่มรวบรวมหลักฐานอย่างจริงจังฉันใช้ฟังก์ชันอัดเสียงในสมาร์ทโฟนบันทึกบทสนทนาของลูกชายกับลูกสะใภ้เมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าสักทีจะเกาะไปถึงไหนคุณแม่นี่โง่จริงๆเลยนะใช้ให้ทำอะไรก็ทำบ่นอะไรก็ไม่เถียงแต่ช่วงนี้ฉันจะหัวแข็งขึ้นนะยายแกนี่ไม่รู้จักบุญคุณไม่มีความรักให้ลูกให้หลานหรอกคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองฉันบันทึกคำพูดดูถูกเหยียดหยามเหล่านั้นไว้อย่างเงียบๆแต่ที่น่าตกใจที่สุดคือบทสนทนาเกี่ยวกับมานีมานีชอบถามว่าคุณย่าไปไหนน่ารำคาญชะมัดก็บอกไปสิว่าคุณย่าไม่ว่างแอ ต่อดูเหมือนมานีจะเริ่มสงสัยแล้วนะว่าทำไมคุณย่าต้องกินข้าวคนเดียวอย่าให้มันคิดมากสิสอนไปเลยว่าคุณย่าเป็นคนไม่ดีพวกเขาไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของเด็กเลยแม้แต่น้อยความเลือดเย็นของพวกเขาทำให้ฉันโกรธจนตัวสั่น นอกจากนี้ฉันยังคำนวณภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ฉันแบกรับมาตลอดหนึ่งปีอย่างละเอียดด้วยนิสัยที่ชอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้ฉันมีบันทึกทุกอย่างครบถ้วนค่าไฟค่าน้ำ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทค่ารถและประกัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่าอาหารและของใช้ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด เจ็ดหมื่นสองพัน บาทและค่าแรงงานทำงานบ้านที่ฉันตีราคาให้ตัวเองชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทวันละสิบหกชั่วโมงรวมเป็นเงินกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทรวมค่าเสียหายทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนี่มันคือการทารุณกรรมทางการเงินชัดๆฉันยอมรับความจริงอย่างเยือกเย็นฉันเก็บใบเสร็จทุกใบไอ ว่าเป็นหลักฐานเมื่อดูรายละเอียดค่าอาหารจะเห็นได้ชัดว่ามีการซื้อวัตถุดิบราคาแพงในช่วงสุดสัปดาห์ทั้งเนื้อวัวเกรดพรีเมียมอาหารสำเร็จรูปจากซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างซึ่งล้วนเป็นของฟุ่มเฟือยที่ฉันไม่เคยซื้อเลยฉันยังตรวจสอบสัญญาเช่าซื้อรถยนต์พบว่าเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลราคากว่าหนึ่งล้านบาทผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทเป็นเวลาเจ็ดปีพวกเขาอ้างว่าจะใช้พาฉันไปหาหมอ แต่ในความเป็นจริงกลับใช้ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดและไปรับส่งเพื่อนของสริตาเท่านั้น ฉันตัดสินใจโทรหาคุณวิรัตทนายความซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของสามีคุณอรัญญาครับนี่มันเข้าข่ายการทารุณกรรมทางการเงินและการฉ้อโกงอย่างชัดเจนคุณวิรัตพูดอย่างหนักแน่นหลังจากได้ฟังไฟล์เสียงที่ฉันส่งให้นี่คือหลักฐานชิ้นเอกเลยครับเราสามารถฟ้องร้องเรียกเงินกู้คืนทั้งหมดได้ทันทีเนื่องจากผิดเงื่อนไขในสัญญาและยังสามารถเรียกค่าเสียหายจากการทารุณกรรมได้อีกด้วยเราจะชนะคดีจริงๆเหรอคะฉันถามอย่างไม่มั่นใจแน่นอนครับสัญญาของคุณรัดกุมมากหลักฐานก็ชัดเจนขนาดนี้ตรงกันข้ามผมต้องขอชมคุณอรัญญาเลยนะครับ ว่าที่เตรียมตัวมาได้ดีขนาดนี้ จากนั้นฉันแอบเดินทางไปยังใจกลางเมืองโดยอ้างว่าไปโรงพยาบาลเพื่อไปดูคอนโดมิเนียมสำหรับผู้สูงวัยแค่มาดูเป็นข้อมูลค่ะฉันบอกกับพนักงานขายแต่เขาก็ยังพาชมห้องอย่างกระตือรือร้นเป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนที่กว้างขวางและสว่างสดใสค่าเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่นี่เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับปลอดภัยแน่นอนทั้งความสะอาดความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่นี่คือที่ที่ฉันจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขสามารถเข้าอยู่ได้ทันทีเลยไหมคะตอนนี้มีห้องว่างพอดีแค่ชำระค่ามัดจำแล้ว ก็เข้าอยู่ได้เลยฉันตัดสินใจทำสัญญาเช่าทันทีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสน บาทซึ่งเงินเก็บของฉันยังจ่ายได้สบายๆสัปดาห์หน้าคุณอรัญญาสามารถย้ายเข้ามาได้เลยค่ะระหว่างทางกลับบ้านฉันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกในที่สุดอิสรภาพก็อยู่ในมือฉันแล้วชีวิตใหม่ในวัยหกสิบแปดปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อกลับถึงบ้านธนาก็ยืนรออยู่ด้วยสีหน้าบูดบึ้งแม่ไปไหนมาผมบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามออกไปไหนแม่ไปโรงพยาบาลมาไปตรวจสุขภาพตามนัดจ่ายเงินเองนะไม่ได้เอาเงินบ้านไปใช่ไหมเขาถามอย่างไม่ไว้ใจแน่นอนจะเรื่องของแม่เองฉันตอบพลางยิ้มบางๆเขาจ้องมองฉันด้วยสายตาเคลือบแคลงแต่ก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อคืนนั้นฉันพยายามอัดเสียงเป็นครั้งสุดท้ายฉันเดินไปหน้าห้องของลูกชายและแกล้งไอเบาๆสงสัยแม่จะเดินป้วนเปี้ยนอีกแล้วท่าทางจะกังวลเรื่องค่าเช่าจนนอนไม่หลับละสิสมน้ำหน้า คงใกล้จะถึงขีดสุดแล้วล่ะพรุ่งนี้เอาโบรชัวร์บ้านพักคนชราไปให้ดูเลยดีไหมดีเลยแล้วก็หลอกเอาเงินที่เหลืออีกห้าล้านมาให้ได้นะฉันได้ไฟล์เสียงที่ต้องการแล้วหลักฐานทุกอย่างสมบูรณ์แบบ และแล้ววันแห่งการเอาคืนก็มาถึงลูกชายและลูกสะใภ้ต้องเดินทางไปร่วมงานทำบุญครบรอบวันตายของญาติที่บ้านเกิดของสริตาเป็นเวลาสามวันสองคืนโดยพามานีไปด้วยนะเป็นโอกาสทองของฉันระหว่างที่พวกเราไม่อยู่ห้ามออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวนะครับจะเดินทางดีๆนะลูกฉันยังคงแสดงละครต่อไปจนถึงวินาทีสุดท้ายช่วงสายของวันนั้นรถขนของก็มาถึงฉันให้พวกเขายกของใช้ส่วนตัวของฉันออกไปอย่างรวดเร็วแม้บ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยความทรงจำตลอดหนึ่งปีแต่ฉันก็ไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีกแล้วช่วงบ่ายฉันไปพบคุณวิรัตที่สำนักงาน นักกฎหมายเพื่อจัดการเรื่องเอกสารทั้งจดหมายลงทะเบียนตอบรับเพื่อแจ้งยกเลิกสัญญาและเรียกร้องให้ชำระหนี้คืนทั้งหมดในคราวเดียวรวมถึงคำฟ้องเรียกค่าเสียหายและการยื่นไฟล์เสียงเป็นหลักฐานทุกอย่างถูกเตรียมการไว้อย่างดี ตกเย็นฉันเดินทางมาถึงคอนโดมิเนียมแห่งใหม่ของฉันภายในห้องที่เงียบสงบฉันรู้สึกถึงความสงบในใจเป็นครั้งแรกในรอบปีน้ำตาของฉันไหลออกมาไม่หยุดมันคือน้ำตาแห่งการปลดปล่อยเช้าวันจันทร์จดหมายลงทะเบียนตอบรับจากทนายความก็ถูกส่งไปถึงบ้านของธนาและสริตาในจดหมายระบุข้อเรียกร้องไว้อย่างชัดเจน หนึ่ง เรียกร้องให้ชำระคืนเงินกู้จำนวนสิบล้านบาททั้งหมดในคราวเดียวเนื่องจากผิดเงื่อนไขในสัญญาสอง เรียกร้องค่าเสียหายจากการทารุณกรรมทางการเงินเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท สาม แนบสำเนาหลักฐานเป็นไฟล์บันทึกเสียง สี่ ห้ามาติดต่อกับคุณอรัญญาโดยตรงอีกต่อไป ห้า หากไม่ปฏิบัติตามจะดำเนินการทางกฎหมายและยื่นเรื่องอายัดทรัพย์สินคือบ้านหลังดังกล่าวทันที ช่วงบ่ายธนาก็โทรมาหาฉันด้วยน้ำเสียงสั่นเทานี่มันเรื่องอะไรกัน แม่ทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงฉันนั่งอยู่บนโซฟาในคอนโดใหม่ของฉันและตอบกลับไปอย่างใจเย็นเรื่องบ้าๆงั้นเหรอแล้วที่พวกเธอกำลังจะหลอกเอาเงินสิบล้านของแม่ไปน่าไม่เรียกว่าเรื่องบ้าๆหรือไงพวกเราจะไปหาเงินที่ไหนมาคืนได้ตั้งเยอะแยะ ช่วยคิดถึงมานีบ้างสิครับเสียงสริตาที่กำลังร้อนรนดังแทรกเข้ามาคิดถึงมานีเหรอฉันกดเล่นไฟล์เสียงจากสมาร์ทโฟนของฉันเสียงสนทนาอันโหดร้ายของพวกเขาดังออกมาจากลำโพงมานีจะได้ไม่ต้องมีคุณย่าน่ารำคาญคอยบงการชีวิตปลายสายเงียบกริบแล้วไหนจะคำว่ายายแก่โง่ตัวสูบเงินไม่รู้จักบุญคุณอีกนะแม่ แม่แอบฟังตั้งแต่เมื่อไหร่ธนาถามเสียงสั่นก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วละอัดไว้หมดทุกอย่างและส่งให้ทนายความหมดแล้วด้วยไม่จริงน่า แม่ไม่ได้เอาจริงใช่ไหมเอาจริงสิลองกลับไปอ่านสัญญาดูให้ดีสิเงื่อนไขคือการได้อยู่อาศัยร่วมกันแต่พวกเธอกลับไล่แม่ไปอยู่ห้องเก็บของให้กินข้าวแยกแถมยังจะมาเก็บค่าเช่าอีกนี่มันเรียกว่าการอยู่อาศัยร่วมกันตรงไหนสริตารีบแย่งโทรศัพท์ไปพูดคุณแม่คะเรามาคุยกันดีๆนะคะเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วคุยกันเหรอตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเคยมีครั้งไหนที่พวกเธอรับฟังแม่บ้างตอนนั้น คือ ที่บ้านเราการเงินฝืดเคืองจริงๆค่ะการเงินฝืดเคือง แต่สุดสัปดาห์กลับเอาเงินแม่ไปซื้อเนื้อวัวเกรดพรีเมียมอาหารหรูๆจากในห้างใบเสร็จแม่ก็เก็บไว้หมดนะไหนจะค่าผ่อนรถใหม่เดือนละ แปดพัน อีกอ้างว่าจะพาแม่ไปหาหมอแต่ก็ไม่เคยเลยสักครั้งสิตาเงียบไปแม่ครับผมขอร้องละพวกเราผิดไปแล้วผิดไปแล้ว สำนึกผิดเรื่องอะไรหรือเรื่องที่เห็นแม่เป็นแค่ตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่หรือเรื่องที่วางแผนจะฮุบเงินเก็บทั้งหมดของแม่ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเหรอแต่ในไฟล์เสียงมันมีนะทั้งยายแก่ตัวสูบเงินของใช้สะดวกบันทึกไว้หมดแล้ว ไม่กี่วันต่อมาหมายศาลอย่างเป็นทางการก็ถูกส่งไปถึงบ้านพวกเขาและกระบวนการขออายัดทรัพย์สินก็เริ่มต้นขึ้นธนาโทรมาหาฉันอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเหมือนจะร้องไห้แม่ครับผมขอโทษจริงๆผมยอมแล้วจะขายบ้านเอาเงินไปคืนให้ขอแค่แม่อย่ายึดบ้านเลยนะจะให้อภัยหรือไม่มันคนละเรื่องกันการคืนเงินที่ยืมไปมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วแต่ถึงขายบ้านไปก็ได้แค่ประมาณแปดล้านเองยังขาดอีกตั้งสามล้านกว่านั่นมันปัญหาของพวกเธอไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้คืนสิแม่ นี่แม่ไม่มีเลือดไม่มีน้ำตาเลยเหรอไม่มีเลือดไม่มีน้ำตาเหรอคนที่ปฏิบัติกับแม่เหมือนคนใช้มาตลอดหนึ่งปีเต็มไม่มีสิทธิ์มาพูดคำนี้กับแม่ฉันพูดเป็นครั้งสุดท้ายแม่ให้เวลาสองสัปดาห์โอนเงินทั้งหมดมาคืนให้ครบถ้าไม่เช่นนั้นศาลจะดำเนินการบังคับคดีแม่ครับลาก่อนฉันกดวางสายอย่างเฉียบขาด วันรุ่งขึ้นลูกชายกับลูกสะใภ้ก็บุกมาหาฉันถึงคอนโดใหม่พวกเขากดออดและตะโกนเรียกฉันอย่างบ้าคลั่งคุณแม่คะ ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ มานีเป็นห่วงคุณแม่นะคะฉันขอให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยปฏิเสธการเข้าพบต้องขออภัยด้วยครับคุณอรัญญาไม่สะดวกให้พบครับได้ยังไงกันเราเป็นครอบครัวนะหลังจากพยายามอยู่เกือบชั่วโมง ในที่สุดทั้งสองก็ยอมแพ้และกลับไปหลังจากนั้นพวกเขาก็พยายามบุกมาอีกหลายครั้งแต่ฉันก็ไม่เคยออกไปพบเลยการดำเนินการทางกฎหมายทุกอย่างทำผ่านทนายความเท่านั้น ในที่สุดธนาก็ต้องขายบ้านในราคาแปดล้านบาทและกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆมาอีกสามล้านกว่าบาทเพื่อนำมาใช้หนี้ฉันรวมเป็นเงินต้นสิบล้านบาทและค่าเสียหายอีกเกือบล้านเอแสนบาทพวกเขาย้ายไปเช่าอพาร์ตเมนต์เก่าๆขนาดสองห้องนอนที่สร้างมาเกือบสี่สิบห้าปีจากบ้านใหม่ที่กว้างขวางกลายมาเป็นห้องเช่าแคบๆที่มีค่าเช่าเดือนละ สามพัน บาทธนาต้องทำงานพิเศษที่ร้านสะดวกสะดวกซื้อช่วงดึกหลังเลิกงานประจำกลางวันเป็นพนักงานออฟฟิศกลางคืนเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเขามีเวลานอนเพียงวันละสี่ชั่วโมงจนสุขภาพทรุดโทรมส่วนสอน ปิตาก็ต้องไปทำงานพิเศษที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดช่วงกลางคืนหลังจากส่งมานีเข้านอนตอนห้าทุ่มเธอก็จะออกไปทำงานจนถึงตีห้าและกลับมางีบหลับเล็กน้อยก่อนจะปลุกลูกไปโรงเรียนคุณแม่ดูเหนื่อยๆนะคะคำพูดด้วยความเป็นห่วงของมานีคงจะทำให้สริตารู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยคุณย่าไปไหนเหรอคะทำไมเราถึงไปหาคุณย่าไม่ได้ทั้งธนาและสริตาต่างก็ไม่สามารถตอบคำถามที่ไร้เดียงสาของลูกสาวได้ หน้าขันที่โพสต์ในโซเชียลมีเดียในอดีตของสริตากลับกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในชั้นศาลที่มัดตัวเธอทั้งรูปถ่ายรถคันใหม่อาหารมื้อหรูในภัตตาคารรูปมานีเรียนพิเศษทุกอย่างล้วนมาจากเงินของฉันการสร้างภาพว่าเป็นลูกสะใภ้ผู้กตัญญูกลายเป็นการจัดฉากเพื่อหลอกลวงและบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอก็ถูกชาวเน็ตถล่มยับเยินลูกสะใภ้ยอดแย่หลอกเงินแม่สามีใช้เงินแม่ผัวมาอวดรวยน่าสมเพชน่าสงสารเด็กที่มีแม่แบบนี้กล่องความคิดเห็นเต็มไปด้วยคำด่าทอจนในที่สุดสริตาก็ต้องปิดบัญชีหนี หลังจากนั้นลูกชายกับลูกสะใภ้ก็พยายามติดต่อฉันอีกหลายครั้งแต่ฉันก็ปฏิเสธผ่านทนายความทุกครั้งในทางกลับกันชีวิตใหม่ของฉันกลับเต็มไปด้วยความสุขสงบในคอนโดมิเนียมสำหรับผู้สูงวัยวัยหกสิบแปดปี ชีวิตยังไม่จบสิ้นตอนนี้คือเวลาที่จะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมงเช้าอย่างไม่เร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนทำอาหารเช้าให้ใครดื่มกาแฟหอมกรุ่นพลางอ่านหนังสือพิมพ์ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาเช่นนี้มันช่างมีค่าเหลือเกิน ตอนนี้ฉันเริ่มไปเรียนเขียนพู่กันจีนคุณอรัญญาคะฝีมือพัฒนาเร็วมากเลยนะคะคำชมของอาจารย์ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี การได้นัดจิบน้ำชายามบ่ายกับเพื่อนใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขการได้พูดคุยกับคนวัยเดียวกันทำให้ฉันได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆมากมายคุณอรัญญาดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะแน่นอนสิฉันได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาแล้วฉันเริ่มเดินทางไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเดือนละครั้งและไปชมละครเวทีกับนิทรรศการศิลปะซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดฝันว่าจะได้ทำตอนที่อยู่กับลูกชาย ตอนนี้ฉันกำลังยืนมองพระอาทิตย์ตกดินจากระเบียงห้องของฉันทุกวันที่ผ่านไปอย่างสงบสุขและเปี่ยมความหมายนี่คือชีวิตที่ฉันได้มันกลับคืนมาการเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทนกับทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตนับจากนี้เป็นต้นไปคือชีวิตของฉันไม่ใช่ของใครอีกแล้ว ถึงทุกท่านที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์คล้ายคลึงกันขออย่าได้ยอมแพ้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอการเก็บหลักฐานการไม่กลัวที่จะใช้กระบวนการทางกฎหมายและที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองฉันมองไปที่รูปถ่ายของสามีและยิ้มให้เขาเบาๆคุณเกษมคะฉันทำได้แล้วนะคำสอนของคุณเรื่องความสำคัญของสัญญาและหลักฐาน ฉันนำมันมาใช้ได้ทั้งหมดแล้วและจากนี้ไปฉันจะใช้ชีวิตในแบบของฉันเองนอกหน้าต่างแสงสุดท้ายของวันกำลังย้อมท้องฟ้าให้เป็นสีทองอร่ามชีวิตใหม่ในวัยหกสิบเก้าปีเรื่องราวของ ฉัน เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น